มาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่หกของเดือน ธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะอากาศก็รู้สึกเย็นนะ เย็นช่วงเช้าเช้า <coughs> วันนี้จะพาท่านมาศึกษาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ออกจากเมื่อวานก็มามาพูดถึงการ บทสวดแก้ความหวาดกลัว <coughs> เมื่อวานนี้มี โยมพ่อวิทยาโยมแม่สุพังหนูแก้วได้มาปรึกษาเรื่องธรรมที่ว่า กลัวแล้วจะทำยังไง <coughs> จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่สิบ ได้มีบทกล่าวไว้ให้ภิกษุ ทำขณะที่มีความหวาดกลัว <coughs> อยู่ป่ามันกลัวอยู่แล้วโยม ไปอยู่ปักกฎอยู่รูปเดียวอะไรอย่างนี้นะฮะ องค์ทรงตรัสว่า <coughs> ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเธอทั้งหลายอยู่ในป่าหรืออยู่ โคนไม้หรืออยู่เรือนว่างก็ตาม พึงระลึกถึงพระพุทธเจ้าเถิด ความกลัวจะไม่พึงมีแก่พวกเธอทั้งหลาย แต่ถ้าเธอทั้งหลาย <coughs> ระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้เป็นผู้เจริญซึ่งเป็นผู้เจริญแห่งโลก เป็นผู้ประเสริฐแห่งนิรชนทั้งหลายมิได้ไซ <coughs> ก็พึงระลึกถึงพระธรรมอันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ ที่เราแสดงไว้ดีแล้วเถิด แต่ถ้าเธอยังระลึกถึงพระธรรมอันเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ ที่เราแสดงแล้วมิได้ไซ ก็พึงระลึกถึงพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าเถิด ภิกษุทั้งหลายเมื่อเธอทั้งหลายระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่อย่างนี้ ความกลัวก็ดีความหวาดสะดุ้งก็ดี ความขนลุกพองสยองก้าวก็ดี จักไม่มีเลยดังนี้นะอินี้ <coughs> บอกสำหรับโยมผู้ที่อยู่คนเดียวแล้วรู้สึกหวาดกลัว นะให้นึกถึงพระพุทธพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นะนึกถึงสามประการนี้ <coughs> จะทำให้คลายความกลัวไป เมื่อเรายังนึกไม่ได้ถึงพระพุทธ ก็ให้นึกถึงพระธรรมนึกถึงพระธรรมไม่ได้ก็นึกถึงพระสงฆ์ ถ้ายังนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ได้พระเจ้าก็อะไรก็ได้ที่นึกได้แล้วก็ ทำให้จิตไม่หวาดกลัวมีเหมือนกันมีบอกไว้ในพระไตรปิฎก <coughs> อยู่กับลมหายใจก็ได้อ่ะมีสติ หายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็จะคลายความกลัว <coughs> หรือไม่งั้นก็สวดเลยอิติปิโสภควาระหังสัมมาอย่างนี้ก็ได้ มันก็จะคลายความกลัว อามาเคยไปอยู่ป่าช้า <coughs> สมัยบวช ใหม่ๆ เขาก็ให้ <coughs> ไปนอนตรงที่กองฟอนหรือเชิงตะกอนที่เขาเผาศพ นะก็เห็นกระดูกบ้างเห็น <coughs> เศษฟืนเศษขยะลงนะ เขาก็ให้ไปนอนนะ นอนข้างๆ <coughs> อยู่ด้วยกัน สามสี่ รูป แต่คนละมุมนะอยู่ห่างกันหลายเมตรอย่างเงี้ย ก่อนนอนก็ กับพระสวดมนต์ ถึงแม้แต่นั้นพอดึกๆเสียงนกฮูกมันก็ร้องมันน่ากลัวมากนกฮูกใหญ่นะ มันจะร้องฮู ฮูนะ แล้วก็ <coughs> ป่าช้ามันก็ความสงบเงียบก็มี หนูเดินก็ได้ยินตะขาบเดินก็ได้ยินอะไรอย่างเงี้ย <coughs> เมื่อเป็นอย่างนี้ก็ นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีสติอยู่กับลมหายใจอยู่กับการบริกรรม ก็ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แต่เมื่อไรก็ตามเมื่อเรากลัว <coughs> เราก็จะท่องพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ อันเนี้ยเป็นคาถาที่ แก้ความวิตกกังวลหวาดสะดุ้งกลัวนะ <coughs> ในสมัยพระพุทธเจ้าเองก็มี <coughs> พระพุทธเจ้านี่แหละเสด็จเข้าไปในป่าช้าผีดิบ ป่าช้าผีดิบก็คือเป็นป่าที่เขาทิ้งทิ้งทิ้งศพคนตายอ่ะนะฮะ เขาก็เอาผ้าพันๆแล้วก็เอาไปทิ้ง <coughs> ก็โยมก็ลองคิดดูมันจะเหม็นเน่ามากนะ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครเข้าไปหรอกตรงนี้นะ พระองค์ก็ไปตรงนี้แล้วก็มีพวกพราหมณ์พวกคนทั้งหลายก็กล่าวว่า โอ้ท่านสมณะโคดมอย่าเข้าไปเลยป่าช้าผีดิบเนี่ย ใครก็ตามเข้าไปแล้วไม่ได้มีชีวิตกลับมาเลย ไปตายอย่างเดียวท่านอย่าไปเลยไปแล้วจะตายนะ พระเจ้าก็ทรง ดำริว่าเราไม่กลัวตาย เราออกจากเหย้าจากเรือนมาแล้วไม่กลัวตายนะ <coughs> ก็เข้าไป พอเข้าไปในป่า ถึงตอนค่ำมืด ความสงบเงียบก็เกิดขึ้น เสียงกิ่งไม้ตกลงมา พระองค์ทรงตรัสว่าพระองค์นั้น ทรงเสด็จลุกขึ้นขนชูชันไปทั้งตัว แล้วก็พิจารณาว่าโอ๋หนอความกลัว <coughs> เรากลัวอะไร นะ เราไม่ได้กลัวตาย แล้วผีที่ไหนจะมาหักคอเราผีที่ไหนจะมาทำร้ายเราถ้าเราไม่มีเวรกรรมต่อกัน พระองค์ก็ทรงยืนเลยทั้งคืน มีอานาปานสติอยู่ตรงนั้น จนในที่สุดพระองค์ก็ทรงได้คำตอบว่าไอ้ที่ชาวบ้านกลัวหรือเรากลัวเนี่ย ไม่ใช่กลัวผี เรากลัวตาย แล้วเราจะกลัวทำไมเพราะเราไม่กลัวตายแล้วตายก็คือตายเห็นไหมฮะ <coughs> พระองค์ก็ทรงอยู่ป่าช้าผีดิบตอนเช้าก็ออกมาบิณฑบาต ชาวบ้านเห็นก็เกิดศรัทธาโอ้สมณโคดมไม่ตาย นะคนทั้งหลายเข้าไปแล้วตายเพราะความกลัว คิดว่าผีจะทำลาย แต่พระองค์ผีไม่ทำลาย คนทั้งหลายกลัวผีจริงไม่ใช่กลัวตายไม่ใช่กลัวผี พระองค์เลยได้คำตอบว่าอ๋อที่เรากลัวนะไม่ใช่กลัวผีแท้จริงก็กลัวตาย เห็นไหม เราสังเกตดูสิกลัวคนทำร้ายกลัวคนร้ายกลัวโจรกลัวคนนั่นคนนี่ ความกลัวทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นนะโยม แท้จริงกลัวตาย เวลาเจ็บป่วยมากๆก็โอ๊ยโอ๊ย ว่ากลัวเจ็บ จริงๆไม่ใช่กลัวเจ็บหรอกกลัวตายเห็นไหมฮะ <coughs> ความกลัวทั้งหลายมันรวมยอดลงที่ว่ากลัวตาย แต่เมื่อไม่กลัวตายแล้ว ความตายที่ไหนจะมาหลอกได้ผีที่ไหนจะมาหลอกได้อย่างเงี้ย พระองค์ก็เลยทรงแสดงธรรมเรื่องความกลัวว่า <coughs> ความกลัวที่แท้จริงไม่ใช่กลัวช้างกลัวม้ากลัวรถกลัวโจรกลัวผีกลัวงูกลัวอะไรทั้งหลาย แท้จริงกลัวตาย แต่กลัวทำไมเพราะกลัวยังไงเราก็จะต้องตาย นะพระองค์ทรงตรัสเรื่องธรรมเรื่องนี้ว่า ทุกคนเกิดมาต้องตายบ่ายหน้าไปหาความแก่ความเจ็บความตาย เราไม่กลัวตาย อะไรจะมาทำให้เราตายเห็นไหมฮะ <coughs> พระองค์ก็อยู่ป่าช้าได้สบาย <coughs> อันนี้คาถา พระเจ้าให้นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อยังนึกไม่ได้อะไรก็ได้ที่นึกแล้วจิตมันไม่หวาดกลัวเห็นไหมฮะนึกถึงพ่อถึงแม่นึกถึงอะไรก็ว่าไป ก็ได้เหมือนกัน อันนี้แก้หวาดกลัวอย่างอาตมาเองเราก็สวดพุทธคุณ สวดอิติปิโสสวดกรณีสวดอิทัปปัจจยตาปฏิสมุปบาท สวดมรรคมีองค์แปด เสร็จแล้วก็สวดเมตตา ก็เท่านี้ก็เป็นเครื่องคุ้มกันจิตใจที่ จะวิตกกังวลว่าเดี๋ยวภูตผีปีศาจที่ไหนจะมาทำให้เรา เราคิดอย่างพุทธเจ้าว่าอ๋อก็ถ้าเราไม่มีกรรมมีเวรต่อกันผีที่ไหนจะมาทำให้เราตาย ใช่ไหมแต่ถ้ามันมีกรรมมีเวรต่อกันก็เอ้าก็ดี จะได้ไม่ต้องรอให้แก่แล้วก็ตายเห็นไหมฮะ <coughs> ก็สละแล้วเมื่อไม่กลัวตายแล้วอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องเกิดอ่ะ เห็นไหมฮะ ฉะนั้นเราทั้งหลายมัวแต่กลัวอย่างนี้นะ สมัยพระพุทธเจ้าก็มีภิกษุรูปหนึ่งชื่อว่าปุณณะ ไปเมืองปรันตปะเมืองนี้เป็นเมืองปากก้าเป็นเมืองที่ ชอบตำหนิติเตียนนะ พระเจ้าก็ตรัสว่าปุณณะเมื่อเธอไปเมืองนี้เธอมีอาวุธอะไรเธอมีอะไรเป็นเกราะคุ้มกัน ไปเมืองนี้นะ ปุณณะก็แสดงว่า นะผมหม่อมฉันมีนะ พระเจ้าก็เลยถามเออถ้าเกิดเธอถูกเขาด่าล่ะ เธอจะทำยังไง หม่อมฉันก็ไม่ด่าตอบ ก็คิดเสมอว่าดีเขาด่าเราไม่เอาไม้มาตีนะ ถ้าเกิดเขาเอาไม้มาตี หม่อมฉันก็ไม่โต้ตอบก็ดีเพราะว่าดีกว่าเขาเอามีดมาแทง แค่ไม้ตีนะ อ่าดีถ้าเกิดเขาเอามีดมาแทงก็ดีพระเจ้าค่ะ ดีกว่าเขาทำให้เราตาย ถ้าเกิดเขาทำให้เธอตายแล้วก็ดีพระเจ้าค่ะไม่ต้องรอให้แก่ตาย วันนี้ถึงเวลาที่จะต้องตาย พระเจ้าว่าเออถ้าอย่างนั้นเธอไปได้เมืองนี้เห็นไหมฮะ <coughs> แต่ปัญหาของเราทั้งหลายที่ชาวบ้านเนี่ยเรายังไม่ทันถึงขนาดนี้หรอก ไม่ถึงขนาดเอามีดมาแทงให้ตายหรอกเราก็โวยวายแล้วนะ แต่ทำไมพระเจ้าสอนพระที่ไปเผยแผ่ธรรมะเนี่ย ต้องมีความอดทนอดกลั้นจะต้องไม่กล่าวร้ายไม่ว่าร้ายเขา ไม่ตำหนิเขา นะ <coughs> เป็นคนสำรวม อันนี้แหละเป็นหลักการเผยแผ่ธรรมะเลย เขาว่าเราเราก็ไม่ว่าเขา นะเราจะตั้งมั่น ในศีลในภาวนาของเรา เมื่อทำได้อย่างนี้นี่แหละพระเจ้าทรงตรัสว่าปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า <coughs> แต่ผู้ใดก็ตามเนี่ย ไม่ละความโลภความโกรธความหลงความเป็นผู้ฟุ้งซ่านความเป็นผู้พูดมากเนี่ยพระเจ้าชื่อไม่ปฏิบัติตามที่พระเจ้าสอนเห็นไหมฮะ พระเจ้าสอนเลยว่าไม่พูดร้ายไม่ว่าร้ายไม่ทำร้ายคนอื่น สอนจนถึงขนาดพระองค์ทรงตรัสว่า <coughs> มีโจรใจร้าย สองคนมาจับเธอมัด มัดแล้วก็เอาเลื่อยที่มีมือสองด้ามมาตัดเธอ เป็นสามท่อน ให้ตัดให้ขาดเป็นสามท่อนนะ ถ้าภิกษุใดยังโกรธแค้นโจรอยู่ภิกษุนั้นชื่อว่าไม่ปฏิบัติตามคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอน เห็นไหมฮะ <coughs> เห็นไหม มันอดทนถึงขนาดนั้นเดี๋ยวแต่เราทำไม่ได้ถึงขนาดนั้นดอกนะ ยังไม่ทันที่จะเอาเลื่อยมาตัดดอกก็ด่าแล้วตวาดแล้วอย่างเงี้ย <coughs> อันนี้หลักการเผยแผ่ นอกจากนั้นพระเจ้ายังทรงสอนว่า ภิกษุทั้งหลายเธอจงไปบอกความจริง บอกความจริงแก่ คฤหบดี พระราชาหรือว่าปุโรหิต หรือว่าญาติสายโลหิตของเธอที่ เขาพอจะฟังจะเชื่อถือ ของเธอก็ขอให้เธอนั้นบอกความจริงแก่เขา คือบอกเรื่องอริยสัจสี่เรื่องทุกข์เรื่องเหตุแห่งทุกข์เรื่องการดับทุกข์เรื่องหนทางดับไม่เหลือของทุกข์ เมื่อ <coughs> เขาได้ฟังทั้งสี่ประการเขาจะพ้นจากทุกข์ได้ ใช่ไหมเราเราเจอหน้ากันเราก็จะถามว่าเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ใช่ไหมเบื้องต้นเราถามเรื่องสุขทุกข์ก่อนใช่ไหม เป็นไงอยู่ดีมีสุขไหมทางโน้นทางนี้ <coughs> เหมือนญาติโยมถามอามาเป็นไงสบายดีอยู่หรืออาจารย์ใช่ไหม ก็ถามเรื่องสุขเรื่องทุกข์นะ แต่สมัยพุทธเจ้านี่เวลาเจอภิกษุหรือหมู่ภิกษุเจอกันเขาถามกัน เขาจะถามว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญนะ <coughs> จักสี่ทวารทั้งเก้าของท่าน ยังเป็นไปได้อยู่หรือนะ หมู่ภิกษุที่เป็นพระเถระก็หรือหมู่ ผู้เป็นพระใหม่ก็จะตอบว่า ขามนิยังพันเตนะพันเตแปลว่าผู้เจริญนะ พอทนได้พระเจ้าค่ะนะขามนิยังแปลว่าผลได้ จักสี่ทวารเก้ามีอะไรจักสี่ก็คือ <coughs> ธาตุทั้งสี่ที่มันหมุนไปเนี่ย ยังอยู่ดีไหมยังสมดุลกันไหม ทวารเก้าก็นี่แหละ <coughs> ตาหูจมูกนี่นะ ข้างบนเจ็ดข้างล่างมีสอง มันยังแปมงานปกติอยู่ไหม ธาตุทั้งเก้านี่มันผิดปกติธาตุสี่ก็แปรปรวนอันเนี้ยไม่ดีละอย่างเงี้ย <coughs> แต่โมภิกษุก็กราบทูลว่าขามนิยังพันเตยังพอเป็นไปได้ ทำงานปกติ อันนี้ทำถามสมัยก่อนแต่เราสมัยใหม่ถามกันเป็นไงสบายดีไหมสุขภาพแข็งแรงไหมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ล้วนแต่ปรารถนาดีต่อกันนะเป็นคำถาม <coughs> ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายถึงแม้เราจะกลัวอะไรก็ตาม พระเจ้าก็ทรงให้แนวทาง เมื่อกลัวมากก็ตั้งสตินึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อยังนึกไม่ได้จะนึกถึงพ่อถึงแม่นึกถึงอะไรก็เอาไปเลย ถ้านึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยังไม่ได้นะ แต่อาตมาก็ศึกษาพระไตรปิฎกเรื่องนี้ก็เออพระองค์ก็ทรงให้แนวทางไว้เยอะ เพราะว่าบางคนไม่คุ้นชินนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมคำสอนของพระเจ้านึกถึงพระสงฆ์ ก็อาจจะนึกถึงพ่อถึงแม่ก็ได้ นึกแล้วไม่กลัวอย่างเงี้ย <coughs> เหมือนเขาไปเป็นทหาร ไปสู้รบเขากลัว คนบางคนก็ขอชายผ้าถุงของแม่ เอาไปมัดเป็นพระเครื่องแขวนคอเลย นะเพราะความกลัวตายใช่ไหม <coughs> ว่าแม่เนี่ยจะคุ้มครองช่วยเหลือ นะ อันนี้ก็กลัวนะ เพราะฉะนั้น <coughs> ความกลัวทั้งหลายทั้งมวลพระองค์ก็ทรงสรุปให้เราฟังว่า กลัวตาย นะไม่ใช่กลัว ช้างกลัวม้ากลัวอาวุธกลัวลูกปืนแต่กลัวตายจากเหตุนั้นๆเห็นไหมฮะ <coughs> แต่เราจะกลัวยังไงโยมเราก็ต้องหนีไม่พ้นอย่าเกิดแก่เจ็บตาย นะพระเจ้าก็บอกวางใจเสียเถอะ ภักขุนะเพราะถึงยังไงเธอก็ต้องแก่เจ็บตาย อะไรจะเกิดก็เกิดนะฟังเราตถาคตนะภักขุนะก็ ไม่ทุรนทุรายแล้วไม่ดิ้นไม่ทรมานว่าโอ้เจ็บปวดมาก เหมือนคนเอาเชือกมาขันที่ศีรษะแล้วก็เอาหมุนหมุนหมุนรัดเข้าไปรัดเข้าไปนะ เหมือนลูกมือของช่างทำแหละเนื้อโค เอามีดมาแทะมาตัดหนังส่วนนั้นส่วนนี้เจ็บแสบไปทั้งกายนะ ก็จะ ภาคุณะวางวางอารมณ์นั้นฟังฟังเราตามเรานะภาคุณะทิ้งเลย ฟังพระพุทธเจ้า เพราะความกลัวตายก็ไม่มีก็ตายตายก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์อย่างเงี้ย <coughs> จุดใหญ่ๆมันอยู่ตรงที่ไม่กลัวตาย แต่จะทำยังไงที่ไม่กลัวตายพุทธเจ้าก็สอนให้เรานึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และนึกถึงพ่อแม่นึกถึงทานนึกถึงความดี พุทธเจ้าบุญทานศีลภาวนานี้ จะช่วยคุ้มกันป้องกันจิตเราไม่ให้วิตกกังวลกลัวตาย เห็นไหมเครื่องป้องกันกลัวตายของพระเจ้ามีทานมีศีลมีภาวนาจะกลัวตายไปทำไม เพราะทุกคนต้องตาย อ้าวตายก็ดีเราจะอยู่กับลมอยู่กับกายนี่นะแล้วก็จะตายเป็นครั้งสุดท้ายอย่างเงี้ย <coughs> เรียกว่า ไม่กลัวความตายอย่างเงี้ย ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามาวันนี้มีทั้งหมดสี่ท่านด้วยกัน หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะไปทบทวนนะเมื่อเราเกิดมีความวิตกกังวลกลัวตาย <coughs> พระเจ้าให้นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นึกถึงพ่อแม่ หรือสวดอิทัปปัจจยตาปฏิสมุปบาท สิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้น สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไปอย่างนี้ก็ได้สวดวนไปวนมาวนไปวนมาเรื่อยๆนะแล้วในที่สุดเราก็จะกลัวไม่กลัวตายนะ เพราะทุกคนเกิดมาต้องตาย นะ ก็ดีเมื่อเรามีสติอยู่กับลมอยู่กายเราจะพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตาย ก็ขอโมทนาขอเจริญพร